สำหรับตอนนี้นะครับจะเป็นตอนเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปในการเก็บตัวอย่างอากาศนะครับ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ก็คือ ส่วนที่ 1 การเก็บตัวอย่างอากาศที่เป็นอนุภาคนะครับ อนุภาคหรือว่า particulate นะครับคือสารที่อยู่ในรูปของของแข็งนะครับ หรือว่าของเหลวที่เป็นละอองลอยแขวนอยู่ในอากาศนะครับ ซึ่งเราสามารถสูดเข้าไปเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ ผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้น แล้วก็ขนาดของตัวอนุภาคนะครับ ขนาดเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่ามันสามารถไปเกาะติดหรือว่าไป deposit อยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบทางเดินหายใจได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อนุภาคประมาณ 10 ไมครอน หรือว่า 10 ไมโครเมตรนะครับ หรือว่าถึง 7 ไมโครเมตร ประมาณเนี้ยจะสามารถตกอยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะครับ ระบบทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยก็คือช่วงจมูกจนถึงหลอดลมนะครับ ส่วนประมาณ 7-5 ไมครอนเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ ก็คือระบบทางเดินหายใจเนี่ยที่เป็นหลอดลมนะครับจนถึงขั้วปอด แล้วก็ตั้งแต่ 5 ไมครอนลงมานะครับจนถึงเล็กมากๆเนี่ยจะเข้าสู่ถุงลมปอดได้หรือว่า alveoli นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการเก็บตัวอย่างอนุภาคที่เป็นก๊าซและไอระเหยคำว่าก๊าซและไอระเหยเนี่ยจะทำให้มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการเก็บตัวอย่างอากาศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของตัวก๊าซนะครับก๊าซที่มีน้ำหนักหนักกว่าอากาศเนี่ยจะตกลงสู่พื้นนะครับจะไม่กระจายตัวอัตราการกระจายตัวการฟุ้งกระจายเนี่ยต่ำเมื่อเทียบกับก๊าซที่เบากว่าอากาศนะครับที่สามารถฟุ้งกระจายลอยไปในอากาศได้อย่างอิสระนะครับ ปัจจัยถัดมาที่สำคัญก็คือความดันและก็อุณหภูมิของบรรยากาศนะครับ ในที่ที่อุณหภูมิสูง หรือว่าความดันต่ำเนี่ยจะทำให้ปริมาตรของก๊าซและก็ไอระเหยเนี่ยขยายตัวนะครับ ซึ่งสามารถฟุ้งกระจายได้เช่นกัน ซึ่งจะตรงกันข้ามกับในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำหรือว่าการบีบตัวของชั้นบรรยากาศ หรือว่าบรรยากาศเนี่ยสูงๆนะครับ ก็จะทำให้ปริมาตรของก๊าซและไอระเหยเนี่ยสูงนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถกระจายตัวไปได้ไกลนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นอีกนะครับ ก็คือการละลายการระเหย แล้วก็ความไวต่อปฏิกิริยานะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนช่วยในการคัดเลือกแล้วก็คิดค้นกลวิธีในการเก็บตัวอย่างอากาศนะครับ ส่วนความรู้ทั่วไปในการเก็บตัวอย่างอากาศก็จะมีรูปแบบทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่ 1 จะเป็นการเก็บตัวอย่างเดียวตลอด 8 ชั่วโมง ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า full period one sample นะครับ ที่ต้องบอกว่า 8 ชั่วโมง เพราะว่าเราต้องเทียบไปกับตัวค่ามาตรฐานในปัจจุบันนะครับของประเทศไทยนะครับ ออกโดยประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่องขีดจำกัดความเข้มข้นสารเคมีอันตรายพศ 2560 นะครับ ซึ่งจะเป็นค่าความเข้มข้นที่เทียบกับ 8 ชั่วโมง ในรูปแบบที่ 2 จะเป็นการเก็บตัวอย่าง 8 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน แต่มากกว่า 1 ตัวอย่าง ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า full period consecutive samples ก็คือเราสามารถแบ่งการเก็บตัวอย่างได้เป็นส่วนๆนะครับ แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยครบ 8 ชั่วโมงนะครับ ตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะเก็บทั้งหมด 4 ตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถแบ่งเก็บได้เป็น 2 2 2 2 ก็คือ 4 ตัวอย่างตัวอย่างละ 2 ชั่วโมงนะครับ ให้ครบ 8 ส่วนรูปแบบที่ 3 นะครับ เป็นรูปแบบที่ เก็บตัวอย่างไม่ครบ 8 ชั่วโมง แต่ว่าหลายตัวอย่างนะครับเป็น partial period นะครับ consecutive samples จะเหมาะสำหรับผู้ที่เข้าไปตรวจความปลอดภัย เป็นคนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเขาไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะครับ เพื่อไปตรวจความปลอดภัยตรวจระยะเวลาสั้นๆนะครับ และ convert ไปเป็นค่า 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับการเก็บตัวอย่างแบบที่ 4 นะครับ เป็นการเก็บตัวอย่างแบบสั้นๆ ก็คือ grab sample จะเป็นแบบจุดนะครับ จากที่ผมบอกมาก็คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 และแบบที่3เนี่ยจะเป็นช่วงๆ มีระยะเวลาของมันนะครับ แต่แบบที่ 4 จะเป็นจุดระยะเวลาสั้นๆ เลย กดปุ๊บอ่านค่าได้ปั๊บเป็น direct reading นะครับ ซึ่งนักศึกษาจะสามารถเรียนรู้ได้ในเรื่องถัดๆไปนะครับสำหรับนักศึกษาที่จะจบไปเป็นจปวิชาชีพนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเก็บตัวอย่างแบบที่ 1 และแบบที่ 2 เพราะว่าจะเป็นการเทียบเข้าสู่ค่ามาตรฐาน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเก็บให้ได้ใกล้เคียงกับ 8 ชั่วโมงให้ได้มากที่สุดนะครับ